คลิปของทนายอุทัย นะครับ แล้วมีบุคคลหนึ่งใช้คำว่า White House แล้วมาตอบโต้เหมือนตัวเองเนี่ยเป็นคนมีความรู้สูงในกฎหมาย บางคนจับทางได้ว่า เตือนท่านทนายอุทัยไปว่าท่านทนาย White House เนี่ยมันเป็น ทนายฝ่ายตรงข้ามลุงพลนะ เขาจับไตได้นะครับ นะฮะ อ่านแล้วก็ขำ ท่านทนายอุทัยก็ใจเย็นพยายามอธิบายพยายามพูดนะให้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าคุณสู้ ภูมิปัญญาทางกฎหมายของทนายอุทัยไม่ได้หรอก นะครับ แม้จะปลอมตัวมาก็แล้วแต่นะครับ นะฮะ ทุกอย่างนะครับโอเคนะครับในมุมมองนี้นะครับชัดเจนนะครับ ลุงพลก็ นะครับ รักษาจุดเดิมไว้ เพราะว่าศาลชั้นต้น ตัดสินไว้ยังไงก็เหมือนเดิมเพราะว่ามีคนไม่พอใจศาลในลักษณะการตัดสินว่าไม่ลงโทษเนี่ยเขาต้องการให้ ศาลอุทธรณ์เนี่ย พลิกตรงนี้ก็คือให้ลงโทษนะครับแต่ศาลอุทธรณ์ก็เห็นว่า ศาลชั้นต้นได้ใช้ดุลพินิจ ที่ชอบแล้วนะครับที่ตัดสินอย่างนั้นก็คือยืนตามศาลชั้นต้นก็คือการ ยกฟ้อง ผู้ที่ ทำการฟ้องเข้าไปใหม่ เพื่อแย้ง นั่นเองนะครับตามคำอธิบายมานะครับ ก็กลายเป็นว่าลุงพลก็หนึ่งละครับก็คือ ไม่ต้อง เสียเวลาที่จะไปต่อสู้ต่อไป แล้วก็ไม่ต้อง เสียเงินต่อ ในการต่อสู้ต่อไปอีก เพราะยังไงลุงพลคนดีของพวกเราก็ นะครับ ก็ทำเพื่อสังคมอยู่แล้ว ดังนั้นในระยะเวลานะครับเพราะว่าลุงพลก็ไม่ได้อุทธรณ์เรื่องการ ลงโทษนานไปอุทธรณ์นานไปเห็นไหมลุงพลยอมรับในคำ ตัดสินของศาลชั้นต้นทุกอย่างเลย นะครับดังนั้นเมื่อพึงพอใจตรงนั้นแล้วนะตอนนี้อุทธรณ์ก็ไม่มีการพลิก นะครับลุงพลก็อยู่สถานะเดิมก็คือมีความสุขต่อไปนะครับแล้วก็ ทำตามเงื่อนไขที่เหลือ ถ้าครบ2ปีก็เป็นว่าโอเคจบนะไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับนะฮะ ชัดเจนนะส่วนต่อไปการพัฒนา หมุดจนกลายเป็น เขาเรียกว่าหมุด พัฒนาต่อไปเป็นโฉนด ก็เป็นของลุงพลป้าแตนนั่นแหละ นะครับอนาคตเป็นอย่างนั้นนะครับนะความชื่นมื่นอยู่กับ FC พตความชื่นมื่นอยู่กับพวกเราความสุขอยู่กับพวกเรา ฝั่งตรงข้ามฮะบางคนอาจจะ อยู่ที่ความเห็นของลุงพลป้าแตนนะครับว่าจะลงโทษ ใครหรือไม่ที่พยายามมา จะทำให้ ลุงพลป้าแตนเนี่ยมีความผิด จะทำให้ คนที่พูดเรื่องสค.1เนี่ยเป็น คนผิด นะครับ จะไปทางนั้น นะครับ ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมอ่านก่อนเนาะผมไม่ได้เปิดที่อ่านนะผมไม่รู้ว่า ป้าแตน จะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยโอ้ข้อความวิ่งปรู๊ดนะครับผมเพิ่งเปิดมาเองนะฮะมันก็เลยวิ่งยาวเลยนะขอบคุณมากครับ นะฮะ ผมอ่านก่อนเนาะสวัสดีครับน้องอาร์ตนะครับแอดแสงแอดปุ้ยนะครับแอดมดนะครับคุณเพชรอารีนะครับคุณสิงห์ดาวจันทร์นะครับคุณสำรันนะครับ เรื่องนานะครับสวัสดีครับรอบห้องคุณ ชมพูนุชสวัสดีครับผมนะครับคุณมาลีนะครับนะฮะคุณเหมยใจคำนะสวัสดีครับผมนะครับคุณยายน้ำฝนนะฮะขอบคุณมากครับพวกเราก็มีแต่ความสุขความสมหวังนะฮะนานๆที FC พตจะอยู่ในสภาวะนี้นะครับดังนั้นช่วยไม่ได้ครับเรื่องใดที่ทำให้พวกเรามีความสุขฝั่งตรงข้าม คุณก็ต้องมีความทุกข์แหละครับ เพราะมันเดินคู่ขนานอย่างเงี้ย นะพวกท่านคงไม่เฮ เฮเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นพวกท่านก็คงต้องเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจครับเรารู้นะ <laughs> นะเรารู้นะ นะครับขอบคุณมากนะครับคุณมาลีด้วยนะการจัดการทรัพยากรมนุษย์สวัสดีนะครับผมนะครับ คุณเพชรอาลีครับผมสวัสดีครับนะฮะ โอ้โหได้ความรู้มากๆเลยนะครับ เรามาอยู่เป็น FC พตเนี่ยเราได้ความรู้ทางกฎหมาย โดยไม่ต้องไปนั่งเรียนนะครับได้มุมมองความเห็นของผู้ที่เชี่ยวชาญผู้ที่มีประสบการณ์สูงนะครับผู้ที่ผ่านเนติบัณฑิตมาเนี่ยไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง ต้องขอบคุณมากๆนะครับทนายอุทัยฮะ ท่านสุดยอดมากๆนะครับนะในเรื่องนี้นะ พวกเราฟังตอนแรกยังงงๆอยู่นะว่าเออว่ะเพราะว่าหนึ่งละเราไม่ได้จบกฎหมายนะสอง คำพูดของท่านทำไมเป๊ะมากเป็นเรื่องเก่ามากเป็นเรื่องเก่ามากนะครับสค.1เรื่องเก่ามาก นะครับเอาเป็นว่า นะ ถ้าผ่าน 2553 มาเนี่ยนะครับ เรียกว่า เราจะไม่เข้าใจเลย ไม่แปลกเลยครับที่จะมีไอ้ทนายที่จะมีทนายหลังๆมานี่จึงไม่เข้าใจกฎหมายตรงนี้ผมไม่แปลกใจเลยไม่แปลกใจนะครับขอบคุณเพราะว่าท่านทนายอุทัยและก็ทีมทนายธรรมรังสีเนี่ยนะครับ ก็จะมีประสบการณ์สูงนะครับด้วยวัยวุฒินะครับทำให้เราคิดว่า ทั้งสองกลุ่มเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ย ได้มีประสบการณ์ทางข้อมูลที่มันสลับซับซ้อนมีการเปลี่ยนมีการแก้ไขกฎหมายมาเรื่อยๆนะครับเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับทำให้พวกเราได้รับนะครับความรู้เต็มๆเลยนะครับ คุณสำราญบอกว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ ข้างบนเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ สนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของลุงพลตลอดมานะไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับและก็ท่านทั้งหลายนะครับบางท่านก็สั่งซื้อ นะครับแล้วก็ นะครับไม่ได้เอาสินค้าไปดื่มนะครับเพราะว่าอยากมีส่วนร่วมในการร่วมสั่งซื้อ ท่านก็นะครับมีเมตตานะครับส่ง นะครับให้ กาแฟเนี่ยนะไปให้ นะ FC นะครับ หรือไปให้ยูทูบเบอร์นะครับผมก็ได้ รับอานิสงส์นั้นด้วยนะครับ นะผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ไม่ประสงค์ออกนาม <laughs> นะผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะครับนะขอบคุณมากนะครับและนี่ครับ ผมได้มาแล้วนะครับ โหเยอะมากครับ 1 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10นะฮะ10 อันนะฮะ ที่ป้าแตนส่งมาให้ผมนะครับ ของสมนาคุณที่ผู้ใหญ่ใจดีสั่งซื้อ กาแฟ เข้าร่วมกับโครงการพันกล่องนะครับ จึงจะได้สิ่งนี้ครับนี่ฮะ ผมให้ดูหลายสีเลยนะฮะ แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีนี้ ตั้งเจตนาให้ป้าแตนส่งกาแฟมาให้อาจารย์เป็นคนดื่ม เขายัง ไม่กล้าปรากฏตัวนะครับเขาไม่เคยบอกผมนะ เขาไม่ได้บอกผมเลยนะครับว่าเป็นใครนะครับ ตั้ง10 อันนะฮะตั้ง10 อันนะครับ สวยมากครับสวยมากครับสวยมากครับอันนี้สีแดง มันจะมีรูปพญานาคนะครับ นะรูปพญานาค นะครับ อันนี้ สีแบบนี้ฮะอันนี้สี สีแบบออกฟ้า อันนี้สีเขียวครับ อันนี้สีเขียว มันจะมีตัวห้อยนะฮะตัวห้อยตรงนี้นะฮะ อันนี้สีดำนะฮะ มันก็ไม่ออกดำนะ
มันออก น้ำเงินน้ำเงิน
สวยมากครับ10ลูกครับผม และผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นก็ยังไม่บอกผมว่าเขาคือใครนะ สาธุหนึ่งแล้วครับท่านมีเมตตาสูงมากนะครับท่านร่วมโครงการ พันกล่อง นะครับ แล้วก็ อาจจะเห็นว่าผมช่องผมมันไม่ได้เงินมา ท่านก็เลยเมตตาว่า อาจจะให้ คอมมิชชั่นผมนะครับแล้วก็ยังเพราะว่า ป้าแตนบอกว่า เดี๋ยวจะส่งกาแฟไปให้อาจารย์เพราะว่าเจตนาคนสั่งเนี่ยให้อาจารย์ ดื่มนะครับแล้วต่อมา ป้าแตนยังบอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปพร้อมกับของสมนาคุณแล้ว ผมถึงเพิ่งได้วันนี้ของสมนาคุณแต่ว่ากาแฟยังไม่ถึง องค์ปู่มาถึงก่อนนะครับองค์ปู่มาถึงก่อนนะครับสาธุนะครับนะในความเชื่อนะครับ ผมจะไม่เคยคิดทำลาย ความศรัทธาของใครผมไม่เคยคิดทำลายความศรัทธาของใคร ศรัทธาใดก็แล้วแต่ครับถ้าทำให้เขา ไม่ได้ทำชั่ว ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ผมคิดว่าพศนี้ เราไม่ควรจะไปโจมตีใคร นะครับ จง พลอยยินดีกับเขาที่เขาทำความดีแล้วกัน ส่วนการไปถึงมุมที่สูงสุด นะครับในสัมมาทิฏฐินะผมบอกว่าพศนี้คือ2566เราจะไปมองจุดนั้นเพื่อไปแย้งในศรัทธาใครผมว่า คนคนนั้นต้องทำให้บรรลุก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนพระองค์ตรัสว่า คำของเราอาจจะไปก่อสงครามย่อยๆนั้นผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ย ต้องเคารพ ในศรัทธาของผู้อื่นนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะ สุดยอดเลยนะครับขอบคุณมากครับ ศรัทธาใดนำไปสู่ความรักความสามัคคีศรัทธานั้น ก็เป็นศรัทธาที่ดี ในโลกมนุษย์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ จุดนี้เนี่ยครับทำให้ นะฮะ ต่อไปนี้คือวันที่เหลือนะครับวันที่เหลือก็จะเป็นตอนนี้ผม ยัง เท่าที่ฟังก็คือ นะครับป้าแตนบอกว่ายกแรกคือวันที่1ที่2แสดงว่าพรุ่งนี้นะก็ต้องดูว่า จะมีอะไร ต่อเนื่องเลยไหมนะครับ ยก2คือ6 7 8ยก3คือ13 14 15นะครับอันนี้ก็คือชัดเจนนะครับพวกเราต้องอยู่ ต้องเรียกว่าต้องสนับสนุนแล้วก็ต้อง ติดตามให้กำลังใจนะครับเพราะว่าลุงพล ป้าแตนต้องเรียกว่า2คนบวกนะครับลุงพลป้าแตนเนี่ย2คนบวกนะครับ ในการต้องใช้ทนาย2คนบวกนะครับ เพราะว่าทั้งสองโดนนะครับในคดีหลักนะครับ คือตกเป็นจำเลย แต่ใช้ทีมทนายเดียว นะครับ เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ FC พตทุกช่องก็มีความสุข มีความสุข มันรู้สึกว่าเวลาเรามีความสุขเนี่ยนี่จะบอกนะครับว่าสิ่งที่ท่านกำลังรู้สึกอยู่ ท่านรู้ไหมว่าท่านกำลังเจริญอะไรอยู่ครับ ท่านกำลังเจริญมุทิตาจิตนะครับ เพราะท่านมีเมตตากรุณามาตลอด ตอนนี้ท่านเจริญมุทิตาจิตครับ อยากให้มีแบบนี้เรื่อยๆท่านจะได้พลอยยินดีเขาเรียกว่าพลอยยินดี ถ้ามีเรื่องลุงพลในมุมมองที่เป็นลบพวกเราก็พลอย ไม่สบายใจด้วย ตอนนี้ท่านพลอยยินดีอาจจะมีความสะใจด้วยแล้วก็พลอยยินดีกับลุงพล จิตอย่างนี้นะ ทางธรรมเรียกว่ามุทิตาจิตครับพลอยยินดีกับผู้ใดผู้หนึ่งที่ มีความสุขลุงพลป้าแตนมีความสุขเราก็พลอยยินดี แต่ฝั่งตรงข้ามจิตใจจะต่างกับพวกท่านเพราะเขาอิจฉาริษยา ยิ่งเห็นลุงพลมีความสุขเขาก็ยิ่งเกลียดชัง และอาฆาตพยาบาทสาปแช่งอยู่อย่างนั้นนี่แหละครับการเห็นบุญเห็นบาปง่ายๆครับ การเห็นบุญเห็นบาปง่ายๆพลอยยินดี มีความสุขดูแล้วพลอยยินดียิ้ม ยิ้มทั้งวันนั่นแหละครับจิตใจท่านกำลังอยู่ในมุทิตาจิตครับ เป็นจิตที่สูงกว่าเมตตาจิต เมตตาจิต กรุณาจิต มุทิตาจิตอุเบกขาจิตจะสูงกว่า สูงที่สุดในพรหมวิหารสี่นะครับ ดังนั้น พวกท่านจึงไม่ค่อย น้อยมากที่จะคิดอยากไปทำลายใครต่อให้รู้ว่าฝั่งนู้นหรือฝั่งไหน นะครับไม่ดีแล้วก็ไม่ไปทำลายเขาเราก็จะอยู่ในจุดของเรา นะครับส่วนใครที่มีสามารถปรับจิตได้ที่จะมีการไปตอบโต้ก็นะครับ นั่นเราก็คิดว่า ไม่ได้ยินเขาเรียกว่าอะไรนะก็ให้กำลังใจ นะครับ นะชัดเจนนะฮะขอบคุณมากครับ200ท่านนะครับ200ท่านเนาะตอนนี้อาจารย์พูดมาแล้ว46นาทีนะครับ ก็มาเสริมนะครับจากที่อยู่ที่ทำงานนะครับเวลามันสั้นๆต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้ดูเนาะนะครับย้ำอีกทีนะครับ เรื่องนี้นะครับ ผลการตัดสิน <laughs> ไม่ใช่กีฬา ผลพิพากษานะครับ ของศาลอุทธรณ์นะครับ ก็ได้นะครับอุทธรณ์มาแล้วก็คือเห็นตามศาลชั้นต้นจากกรณีที่ อัยการสูงสุด อัยการศาลสูงนะครับก็พยายามที่จะ อุทธรณ์ในมุมที่ว่า ศาลชั้นต้นไม่ลงโทษ ก็เลยอยากให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับลองพิจารณาดูว่า ต้องลงโทษในมุมนี้นะ แต่ศาลอุทธรณ์เห็นแล้วว่า ศาลชั้นต้นได้พิจารณาดีแล้วชอบแล้ว นะครับ จึง พิพากษาว่ายก คำฟ้อง ของอัยการสูงสุดก็เป็นอันตกไป เป็นอันตกไป แต่การตกครั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปฎีกาได้นะครับ ไม่สามารถฎีกาได้ นะครับ เพราะว่าถ้าอุทธรณ์ก็คือถ้าแพ้อีกก็คือจบเลย นะครับ ก็ได้ความรู้มากมายในเรื่องนี้นะครับนะฮะ ลุงพลป้าแตนอยู่ในสถานะเดิมเหมือนกับว่าไม่มีใคร อุทธรณ์ ถ้าไม่มีใครอุทธรณ์นะครับ เดิมทีเนี่ยเหมือน จำเลย 2-3 เนี่ยเมื่ออัยการสูงสุดไม่ได้อุทธรณ์จำเลยที่2กับที่3นะครับก็แค่ไปรับ นะครับ เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลการตัดสินเป็นที่สุดในศาลชั้นต้น แต่ลุงพลนี้ก็คือต่อไปเนี้ย สักระยะหนึ่งก็เป็นตามขั้นตอนนะครับก็คือ ต้องไปขอนะครับ ผลการตัดสิน สิ้นเขาเรียกว่า เป็นที่สุดที่ศาลอุทธรณ์นะครับ ผลอื่นๆก็เรียกว่า ไม่มีใครที่จะมาทำอะไรในเรื่องนี้อีกมันจบแล้ว ลุงพลก็อยู่แบบพระเอกแบบแมนๆแบบคนดีเราต่อไปอยู่กับเราต่อไปส่วนใครที่เจตนาร้ายๆเจตนาร้ายๆจะใส่ร้ายลุงพลป้าแตนจะใส่ร้ายลุงพลให้มีความผิดอย่างหนึ่งอย่างใด คิดว่าลุงพลถูกติดคุกแน่ นะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับความคิดชั่วๆเหล่านั้นก็อันเป็นว่า ก็ถูกยกไปด้วย <laughs> ความคิดชั่วๆของคนที่ เป็นคนที่เกลียดชังลุงพลเองก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่พวกท่านได้อกหัก นะครับ